หนุ่มๆยื่นบัตรคิวด่วน ซุปตาสาวโสดคนนี้อยากมีแฟนแล้วจีบเลยจ้า เห็นสวยๆแบบนี้แต่ไม่น่าเชื่อว่ายังโสดสนิท แม้แต่คนคุยหรือหนุ่มมาจีบก็เงียบกริบสำหรับสาวสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นนางเอกซุปตาแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยอีกคนแล้ว ส่วนสเปคหนุ่มในฝัน สาวใบเฟิร์นยอมรับว่าตั้งแต่เด็กจนโต เธอไม่มีสเปค เธอชอบที่คาแรคเตอร์มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ทำอะไรที่เป็นธรรมชาติณขณะนั้น ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาทีเดียวเชียว เมื่อใบเฟิร์นได้หย่อนภาพสวยๆ พร้อมแคปชั่นระบุว่า ผมไม่ได้อยากโสดอะครับ ผมอยากมีแฟน ช็อตนี้ทำเอาเหล่า เอฟ ซี ถล่มกดไลค์ คอมเมนต์รัวๆ งานนี้หนุ่มๆเตรียมยื่นบัตรคิวด่วนๆเลยจ้า